ดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ข่อยละซังซังคอมเมนต์แบบนี้ บอกว่าให้ไปเอาชีวิตของครอบครัวมึงให้รอดซะก่อน ก่อนสิไปเสือกไปยากเรื่องของชาวบ้าน กูก็ขอบอกแน่เถาะว่าครอบครัวกูอยู่ดีสุขสำบายดี บ่ต้องเป็นห่วงดอก บ่ต้องเป็นห่วงกูขนาดนั้น ไปห่วงชีวิตของมึงก่อน ก่อนสิมาห่วงชีวิตของกูนั่นน่ะ กูอยู่ดี อยู่สุขสำบาย กูติดแอร์ซุห้อง กูมีปัญญาจ่ายค่าไฟ กูกินอิ่มนอนหลับซุมื้อ บ่ต้องห่วงกูขนาดนั้น ชีวิตกูดีอยู่แล้ว กูถึงมาเสือกเรื่องของชาวบ้าน เพราะกูว่าง มึงก็ต้องเข้าใจกูแน่ กูว่าง กูก็เลยมีเวลามาเสือกเรื่องของชาวบ้าน หลังจากกูเสือกเรื่องของชาวบ้านแล้ว กูบ่มีที่ระบาย กูก็เลยมาเว้าลงคลิปเนาะ มึงก็ซ่อยเข้าใจแล้วก็ซ่อยเห็นใจหัวอกของกูแน่ กูก็มักเสือกคือกันกับมึง มึงก็มักเสือกคือกันกับกู นั่นล่ะ ให้เข้าใจจิตใจของกูแน่ กูอยู่ผู้เดียว กูเหงา กูก็เหงาของกูนั่นล่ะ กูใช้ชีวิตสุขสบายเกินไปเนาะ กูก็เลยมาหาแนวนั้นแนวนี้เฮ็ด แค่นั้นเอง กูบ่ได้มีเจตนาใดๆ ที่จะมานั่งโจมตีผู้ใดเลย กูเองเนี่ย ก็เว้าก็เฮ็ดในสิ่งที่กูคิดว่ามันดีแล้ว ในสิ่งที่รู้สึกว่ามีความรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้แบบไหน ก็เว้าออกมาในรูปแบบนั้น บ่ได้คิดเห็นประการใด แล้วอีกอย่างหนึ่ง สูบอกว่าถ้าบ่พอใจ ถ้าบ่ชอบก็คือเลื่อนผ่าน กูก็เลื่อนผ่านโดยตลอด กูบ่ได้บอกเด้ล่ะว่ากูไปนั่งเบิ่งเขา กูก็แค่บอกว่ากูเอาข่าวมาจากข่าวของคนที่กูติดตามซื่อๆ กูบ่ได้เกี่ยวข้อง กูบ่ได้มีส่วนเกี่ยวได้ส่วนเสียอิหยังกับเขาเลย กูก็บอกอยู่ บ่ว่าข่าวผู้ใดก็ซ่าง แม่งเอ้ย คอมเมนต์มาด่า อย่างกับกูไปเผาเฮือนเผาซานมึงนั่นล่ะ ลางเทื่อกูก็คิดในใจอยู่ดอก กูบ่ได้ด่ามึงนะ กูก็ด่าผู้อื่นนะ กูก็เว้าเรื่องของผู้อื่นนะ กูบ่ได้เว้าเรื่องของมึงเด้ล่ะ เป็นหยังคือต้องมาเป็นเดือดเป็นแค้น เป็นแล้งเป็นกานำ ก็งึดง้อหม้อแตกอยู่คือกัน ตกลงว่าไผเสือกเรื่องของไผกันแน่ ก็ปวดหัวปวดประสาทคือกัน ก็คิดอยู่ คิดอยู่ว่าเจ้าของก็บ่ได้ไปเสือกเรื่องของคนขนาดนั้น แต่ว่าบางทีเรื่องมันก็เสือกเข้ามาตำตาตำใจ มันก็เลยต้องออกมาเว้า เฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็กูเป็นคนโซเชียลเนาะ เวลาเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ ก็เอาออกมาเว้า เอาออกมาว่า ก็ธรรมดานั่นแหละ สิบอกว่า เอ้ย มึงเว้ากูเว้ามึงนี่ เว้าบ่ม่วน เว้าบ่สุภาพเลย ก็ซ่างตั่ว บรรพบุรุษกูก็พาเว้าจั่งซั้นมาโดยตลอด สิมาบอกว่าบ่มีมารยาท มึงด่า เลยนะ เพราะว่าบรรพบุรุษกูก็เป็นเขานั่นละ เขาก็พูดจั่งซี้คือเก่าหั่นล่ะ บางทีเฮาก็สุภาพกับคนที่สมควรที่จะสุภาพ แต่กับคนที่บ่สมควรสุภาพ เฮาก็สามารถหยาบได้เท่าที่จิตใจของเฮาอยากสิหยาบกับมัน แค่นั้นนั่นล่ะ ก็เป็นธรรมดา ดีมาก็ต้องดีตอบ ร้ายมาก็ต้องร้ายตอบ บ่มีผู้ใดดอกว่าเขายื่นมีดมาเจ้าของสิยื่นดอกไม้ให้ มันมีแต่พระพุทธเจ้าแค่นั้นล่ะ ที่ว่าลาวสามารถเฮ็ดได้ และลาวถึงตรัสรู้แล้วก็นิพพาน แต่สำหรับข่อยปุถุชนธรรมดา บ่ บ่